อืมเป็นจั่งใดล่ะบัดทีนี้พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาไลฟ์สดแล้ว กรณีที่มีอินฟลูหนึ่งท่านเป็นอันเมียฝรั่งสวีเดนเนาะเพิ่นว่าออกมาไลฟ์สดเว้าให้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีงานด่วนอยู่กรุงเทพแต่ว่าเลาบอกว่าเลาบ่ส่วงให้เลาเว้าก่อนแหน่เถาะซั้นเลาก็เลยออกมาเว้าเป็นน้ำจิ้มนิดนึงนิดนึงเลาว่าเลาสิดุเดือดส่ำใดไปฟังกันพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันจ้าดุเดือดแรง
สวัสดีครับ อุ้ยมาแล้วแล้วเนี่ยเข้ามาแล้ว อะไรเฟียสส่วนตัว
เรียบร้อยกำลังอยู่ลงคลิปเรียวกัน
อันอันนั้นมันเพียบให้หรอ เลี้ยวไหนนี่
กินอันนี้มั้ง
มันสิบ่ถือกระบอก
บอมาให้คือ
แม่นบ่ล่ะ เอาดีๆเด้อ
อืมเสียง
เบิ่งเช็คก่อนได้เฝ้า
เช็คแล้วก็ดี
<coughs> ขออนุญาตไลฟ์บอกแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี ศูนย์สี่สาม ที จี ศูนย์สี่สาม ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านแสดงบัตรที่นั่งและหนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องค่ะ
ไม่เห็นหน้าเขาไหม เดี๋ยวเอาลงอะไรเดี๋ยวให้ให้คิดมานั่นก่อน
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของสายการบินไทยและ Star Alliance ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ Dear passengers, thank you for waiting.
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ป้องป่ายสุขุสุขคน
Thai Airways International Flight T G zero four three, T G zero four three. All remaining passengers board at this time.
บอส วงก็ต้องไล่สวดบอสวงพี่น้องใคร
Please remember that your boarding pass and passport
บอสวง ตามที่เขาต้องนั่งไล่อยู่บ้าน เด้
and ground staff for verification before boarding.
ตามที่เขาต้องนั่งไล่อยู่บ้านบ้านนี้ข่อยมาไล่สนามบินเพราะว่าข่อยมีงานด่วน อืมข่อยมีธุระด่วน ตามที่ข่อยต้องไล่อยู่สนามบินแต่อันนี้ข่อยมีธุระด่วนข่อยเลยต้องมาไล่แบบนี้ แป๊บหนึ่งแช่ก่อน <coughs> ตามจริงต้องไลฟ์อยู่ที่สนามไอ้ที่บ้านที่ออฟฟิศแต่วันนี้มาไลฟ์ที่สนามบินเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเออมันต้องไลฟ์มันต้องพูดทีเดียวย่อมไม่ใส่ร้ายมานานแล้วจ้ะยอมไม่ใส่ร้ายมานานแล้วเขามาแล้วอันกดแชร์เลยพี่น้องกดแชร์ออกไปเด้ออันนี้สิว่าแบบกระชับกระชับเนาะขออนุญาตพูดแบบกระชับกระชับ <coughs> <coughs> กระชับได้ใจความ เช้ามากตอนนี้คือตามจริงอ่ะวันนี้จะต้องนอนจะต้องนอนนะนี่อันนี้มาสนามบินแบบรีบมาก ฟ้าวแห้ง เป็นเช้าที่ฟ้าวมาก เป็นเช้าที่ฟ้าวมาก อย่างที่ผมแชร์ลงไปใน Facebook อย่างที่ข่อยแชร์ลงไปใน Facebook มา มีสาวอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะออกมาไลฟ์สดออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดเรื่อง เรื่องของของผมเองนะครับซึ่ง ซึ่ง ยอมรับว่าที่ผ่านมามันเคยหูจักกันผ่าน Facebook อยู่เออหูจักหน้าครับผ่าน Facebook อยู่เออหูจักสาวอันนี้คุณพี่คนเนี่ยเออนะครับผม ผ่าน Facebook อยู่ แต่ไม่ได้สนิท ไม่ได้สนิทสนมกันเลย ไม่ได้สนิทสนมกันเลย แต่ ทำไม ไปพูด ลง Facebook ว่า บักบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันมาจากฟินแลนด์มันบ่มีหยัง อืม มันบ่มีเงิน อืมมันบ่มันบ่มีเงินมานำมันบ่มีเงิน แล้วเปิดก่อน
เถียงกันอยู่ผู้นั้นสร้างเงินผู้นี้สร้างเงินน่ะ กับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี นะ อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะ
ป๊าด ได้ยินบ่พี่น้องเฮ้ยมันอะไรอ่ะทำไมคุณ
อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี ถูกปะ
เงินกับบ่มีดีที่มี เอฟ ซี พะนะ <coughs> คุณแปลมาจากไหนว่าฉันไม่มีเงิน เงินกับบ่มีดีที่มันมี เอฟ ซี คุณเป็นใคร <coughs> อย่าไปแอบอ้างว่าคุณรู้จักฉันแล้วคุณได้พูดคุยกับฉันรู้จักกันก็จริงอยู่แต่ไม่เคยเจอกันคอมเมนต์กัน แชทกันทักทายกันปกติทั่วไปสังคมเมืองนอกทั่วไป คุณมีสิทธิ์อย่าง มีสิทธิ์อะไรมาบอกว่า มาก็ไม่มีอะไร มากับบ่มีเงิน สิทธิ์อะไรของคุณ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า เนี่ยไม่จะไม่พูดแล้วนะแต่ว่ามันเลื่อนมาเจอพอดี
เขาก็พอได้เดินสายเขาก็มีเป็นคนเป็นวัน หาคน บิ๊กเขาบางทีไปเถียง กันมาผู้นั้นดังเพราะใครฉันมารู้จักแพ้วๆอยู่นะคะอ่า บิ๊กมากกับบ่มีอย่าง มาได้ มันต้องอาศัยหลักฐาน เอฟ ซี มาสะก่อนเข้าใจบ่สมัยซุมือนี้ลองให้มาซุมือนี้บางทีหลักผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้นะบ่จำเป็นต้องไปอาศัยไผดอกถ้าคุณมี skill การเฮ็ดอีหลีน่ะนะนะคะอ่า บิ๊กมากับบ่มีหยัง มาได้แค่
บิ๊กมากกับบ่มีหยัง คือรู้ว่าฉันบ่มีหยัง อยู่ใต้เตียงฉันสิเป็นญาติพี่น้องฉันติ หื นี่คือคุณใส่ร้ายฉันออกสื่อสาธารณะมันไม่ใช่มันไม่ใช่การชื่นชม มันบ่เป็นการชื่นชม ซึ่งตามกฎหมายบอกเลยว่าคุณใส่ร้ายฉันดูถูกดูหมิ่นฉัน ดูถูกดูหมิ่นข่อยแห้ง ทั้งทั้งที่ข่อยนี่ ข่อยตอนนี้ข่อยเป็นหยังเป็นถึงผู้บริหารค่ายเพลงดูแลคนกี่ชีวิต ข่อยดูแลคนจากชีวิต เจ้าสิมานั่งเปล่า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 คือยังคนข่อยบ่มีเกียรติมีสีนี่บ่ได้ ข่อยดูแลจากชีวิตข่อยหืม อย่างตีเขียวของเราเนี่ยนะ อืม ข่อยดูแลทุกจากชีวิตเจ้าว่าอืม ออกชื่อออกเสียง มันมาจากฟินแลนด์มันไม่มีอะไรมันไม่ไม่ไม่เจอคนนี้มันคงไม่ทำวงดนตรี ฉันทำคลิปมานี่กี่ปีแล้ว อืม ฉันทำคลิปมากี่ปีแล้วเธอถึงมา <coughs> นั่งไลฟ์สดเปล่าๆพูดชื่อฉันออกสื่อ คนอื่นเธอไม่เข้าข้างฉันฉันไม่ได้ว่า ฉันไม่ได้บอกไลฟ์สดเพื่อจะว่ามาด่าเธอหรือว่าตำหนิเธอว่าเธอไม่ได้เข้าข้างฉัน ฉันไม่ต้องการให้ใครมาอยู่ทีมฉันหรือเข้าข้างฉัน ฉันแค่งงว่า มึงมาด่ากูเฮ็ดหยัง อืม แล้วสุดท้ายแล้ว เอาเรื่องเราไปพูดแล้ว สุดท้ายแล้วปิดท้ายโดยขายของ สาระ ฉันก็เคยชื่นชอบเธอนะตอนฉันเป็นเด็กฉันก็ติดตามเธออยู่ วันนี้ เธอต้องดูด้วยว่าเธอพูดถึงใคร แล้วเขาเป็นใคร แล้วเรื่องงูเรื่องเขาบ่ เรื่องครอบครัวเขา คือเป็นสาระแน่ ตัวเองเอาตัวเองรอดหรือยัง ฉันเป็นเด็กกว่าเธอก็จริง แต่ความสามารถเรามาเปรียบเทียบกันสิ ถูกไหม ออกชื่อชัดเจน ก่อความเสียหายผมพูด บอกสิเนาะดูแลคนเป็นกี่สิบชีวิต บริหารวงหมอลำกี่วงธุรกิจมีกี่ธุรกิจ ก่อเกิดความเสียหาย ผ่านสื่อพรบคอมพิวเตอร์ เธอคิดว่าฉันพูดออกสื่อว่าฉันไม่ฟ้องคนนี่ ถ้าคนทั่วไป เอฟ ซี แบบ คอมเมนต์เนี่ยข่อยบ่ฟ้องเลยคอมเมนต์ด่าค่อยทั่วไปข่อยบ่ฟ้อง แต่อันนี้นี่ ฉันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้จะมีความสามารถเด้ คันบ่ได้มาเจอผู้นี้มันก็คงแบบเป็นอหย่าง ทั่วไปบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้มีแบบนี้ไปหาค้าขายตำบักหุ่งพอนะ เจ้าเป็นไผเจ้าสิมาบอกแบบแบบนี้กับข่อย อืมไม่มีใครเคยไม่มีใครเคยมากล้าพูดอย่างนี้กับข่อยนะ อืม ข่อยบ่แม่นคนรวยมากกว่าก็จริงแต่ข่อยเป็นคนข่อยเป็นคนอดคนอยากมากกว่า อืมบ้านช่องก็มีอยู่ บ่ไปทั่วทิศทั่วแดน มารยาท อยากได้แสงอยากหาแสง ก็ใช่สิเธอแสงดับ แต่ก่อนฉันก็ติดตามเธออยู่ทุกวันนี้แสงเธอมันดับ ดับมอด เพราะปากเธอนั่งไลฟ์สดด่าคนมาสี่สิบปีเธอก็ไม่รวยไม่เจริญ อืม สาว เธอนั่งไลฟ์สดด่าคนเป็นสิบสิบปีแล้วนี่ เธอถึงไม่เจริญไงชีวิตเธออยู่ได้แค่นี้ไง เมียฝรั่งทั่วยุโรปก็โทรมาหาฉัน เอามันเนี่ยเอามันเนี่ยอีนี่ ปากมันดีครับ ข่อยก็ไม่ข่อยก็ไม่อยากเฮ็ดเล่าดอกแต่ว่า คือมานางไลฟ์สดบ่อยฉันคักแท้ ลูกน้องฉันก็มีบริษัทฉันก็มี ฉันมีค่านะเว้ยฉันมีคุณค่านะเว้ยดูแลคนกี่ชีวิต ก่อเกิดความเสียหายมาถ้าเกิดมันมีความเสียหายมานี่ ฉันดูแลคนกี่ชีวิตพนักงานกี่ชีวิต ธุรกิจเขามากมาย เจ้าของอะไรซ้ำใดแม่เจ้าของอะไรซ้ำใดนี่แม่จะสิว่านั่งบ่อยคนนี่แม่ อืม ออกสื่อออกเสียงบักบิ๊กบักบิ๊กบ่ว่าดอก มันบ่มีหยังติดตัวมาเลย
ก็ต้องกิน
สี่เลขสี่ของเฮา
มาเลย
แมน เขาบ้านออกมาเบิดในเครื่องบิน มันบ่มีหยังเลย ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี คนอื่นมารยาททางสังคม มานั่งพูดเอาเรื่องคนอื่นเรื่องครอบครัวคนอื่น แล้ว แล้วจะพูดเพื่อให้มันเป็นเป็นดราม่าเพื่ออะไรนี่เขาจบกันไปแล้ว เขาจะว่าไปฮอดใดแล้วยังสิมาเว่าเรื่องอันนี้อยู่ผู้นั้นผู้นี้อยู่ ตัวเองเป็นตัวเองเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้มีอิทธิพลทางสังคม ควรที่จะ ชี้นำทางที่มันสงบสุขไม่ใช่มาก่อประเด็นไลฟ์สดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เตือนแล้ว
นกแอร์สวัสดีครับสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี ห้าเจ็ดเก้าเก้า ดี ดี ห้าเจ็ดเก้าเก้า
บ่บ่แซ่บ เดี๋ยวฮอดกรุงเทพเขาจะเว้าอีก
ซึ่งออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
เขาจะไปใช้เขาจะใช้รอบสองอีก
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขห้าประตูทางออกหมายเลขห้าแอร์ครับ
อืม เขาจะใช้รอบสองอีก ตัวเองดีแค่ไหน ไปอยู่เมืองนอกไปสี่สิบปีตัวเองมีอะไรถึงมาดูถูกคนอื่นถึงมาพูดเหยียดหยามคนอื่นขนาดนี้ ด่าฉันปุ๊บปิดท้ายขายของขายปลาแดกเท่านั้นบอก สาระ สมพรมันขายบวกอะเนาะ มันขายบอกเก่าอีกแล้วปลาแดกมึง
ขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
อืม
เอส แอล หกสี่ห้า เอส แอล หกสี่ห้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ขายไม่ได้อยู่แล้ว มึงแหงสิขายบ่ออกบอกไปเลย เธอไม่ให้เกียรติฉันฉันก็ไม่ให้เกียรติเธอ
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งไลออนคอมฟอร์ตซีทและไลออนซีท
ทำให้เสียหาย
จากนั้นนำด้วยผู้โดยสารสูงอายุ
อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนแบบที่เขาแบบเป็นคนดีๆแม่
ผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษและผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่
อันนี้อย่าง มาหาก่อกระแสมู อยากได้แสงหรอคือพอถามฉันดีๆฉันจะได้บอกวิธีการทำ
ถึงแถวที่ สามสิบสี่ แถวที่ ยี่สิบหก ถึงแถวที่ สามสิบสี่
ไร้คุณภาพ
ขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลขสี่
มานั่งพูดเรื่องคนอื่นแล้วก็ใส่ความไม่ที่ไม่จริง
ประตูทางออกหมายเลขเจ็ด สำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาตามรายสี
พูดอย่างฉันไม่มีความสามารถอะไรเลย
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานประจำเครื่องบิน
เดี๋ยวดีเทลฉันจะพูดให้ฟังต่างๆแต่ฉันไม่ยอมก็แล้วกัน อืม ต้องเป็นกรณีตัวอย่าง
ทางสายการบิ ขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาต
คนอื่นเขาด่ากันแค่ไหนเขาไม่เคยออกชื่อกันแต่นี่โอ้โหแม่งเบาเรื่อง กูแม่งคือยังกูเป็นผีบ้านำทางมากูไม่เขียนไม่สีเบากูยัง เห็นว่าฉันเป็นเด็กพูดยังไงก็ได้หรอ หืมแล้วคุณทำอะไรอยู่ทุกวันนี้น่ะคุณถึงมาดูถูกฉันขนาดนั้น ตัวคุณเองมีอะไรอยู่ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ เบ้าเรื่องกูแล้วก็ขายปลาแดกพิษไทยบอก สาระ หาผลประโยชน์จากฉันชัดเจน แล้วปิดท้ายขายปลาแดกแล้วก็ด่ากูด้วย และ เอฟ ซี ก็ <coughs> ชักชวน เอฟ ซี ให้เข้าใจผิด ชักชวน เอฟ ซี ให้เข้าใจผิด ชี้นำให้คอมเมนต์ไปในทางที่มันผิด ก่อเกิดความเสียหาย ก่อเกิดความเสียหายชัดเจน ถ้าไม่จริงๆไม่พูดนะอันนี้ถ้าไม่ถ้าไม่จริงๆจะไม่พูดเลย แต่มันเกินไปอ่ะ ว่าเฮาอันบ่มีหยังมาแต่เมื่อนอกมามาจากฟินแลนด์ฮู้ได้จังได แล้วเจ้าของมีหยังตอนนี้ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เอฟ ซี เข้าใจบอกว่าข่อยบ่อยากเป็นคนที่แบบว่าทะเลาะกับคนเรื่องกล่าวราวกับผู้ใหญ่แต่เพื่ออย่างเงี้ยควรที่จะ แต่ก่อนเคยเอ็นดูบอกกองว่าอยู่ นั่นนี่นุ่นกับบวาอืม ไม่ชอบกันไม่รักกันไม่ว่าแต่อย่ามาไลฟ์สดด่าฉันออกสื่อ ไม่ด่าแต่ก็พูดในทางเชิงดูถูกเหยียดหยามคำว่าบักไม่ได้ติด ติดคำว่ามันบ่มีหยังมันนั่นนี่นู่นมันสิสมือนี่มันขันมันบ่เจอผู้นี้ผู้นี้มันสิได้มีหยัง ดูถูกความสามารถของกู กูบอกแค่นั้นแหละ ขอได้ใช้คำว่ากูเพราะว่าอะไรคุณไม่ได้ให้เกียรติฉันเลย อืม ญาติกูกับบ่แมนพี่น้องกูกับบ่แมนมันเอาเรื่องกูเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าขายปลาแดกปีไทยพะนะ โอ้ยหาขวาเอ้ย ขายไปอยู่แล้วมึงสิเจ๊งเก่าๆกูบอกไปเลย อีซุ่มมาใส่ไล่กูบอกไปทัวร์จิบทะเบียนมึงมีหลักฐานอย่างมากูมีเงิน เดี๋ยว อี พี สองเจอกันอยู่กรุงเทพจะไล่อีกฮอดกรุงเทพกันบ่ทันบ่ทันเลี้ยวข่อยบ่เลี้ยว ป๊าดข่อยบ่เลี้ยวครับซะพี่น้องโอ้ยซื้อ เธอชอบใครฉันก็ไม่ว่าเลยเธอชอบใครเธอรักใครเธอไปชอบเธอ เธอไปนั่นเถอะแต่เธออย่ามาไลฟ์สดว่าให้ฉัน เธอมักไพ่ที่ตามไพ่เธอไปโหลด อืม เธอไปซาไปเพื่อมักผู้นี้เธอติดตามเพื่อเธอไปโหลด อืม แต่ว่า เจ้าฉันไปเกี่ยวของเลยบ่ อืม ชัดเจนออกชื่อฉันชัดเจน คอมเมนต์ ไปทางที่ลบด่าฉันเยอะมาก แล้วมันไม่ใช่ความจริงถ้าความจริงจะกราบนมัสการแล้วยอมรับ แต่นี่ขออภัยนะครับ คุณใส่ร้ายฉันทุกประเด็น พูดให้ฉันเสียหาย พูดให้ฉันดู ดูด้อยค่าฉันอืม อืมและฉันดูทุกปัจจุบันนี้นั่งตำแหน่ง ซี อี โอ ทำธุรกิจประกอบหลายอย่างทำให้ธุรกิจเสียหายหลายอย่าง ก็คือฉันเสียหายและไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงกี่โมงเรื่องจริงกี่เมตรเรื่องจริงวันไหนกี่โมงให้เอามาพูด เธอไม่ใช่ญาติพี่น้องฉัน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล หกสี่ห้า
ไว้บอกบอกสวงให้
เอส แอล หกสี่ห้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
เปิดเวลาก่อน ได้แล้ว
เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลขสี่
สามสิบสี่
ประตูทางออกหมายเลขสี่ กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในนามของสายการบินไทยไลออนแอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, Thai Lion Air Flight S L six four five, S L six four five bound for Don Mueang International Airport is now ready for boarding. We would like to invite all remaining passengers
ได้ ครับผมมาเลยครับ
โอ้ยนางยางมากออกก็ดี
please board now at gate number
<laughs>
ท่านโอ้ยใส่แอป
four, gate number four.
อีกก็ เดี๋ยวสิ หมอง
Please present your boarding pass and passport to our staff at boarding
มามา
ไปใช้ ครับนี่
gate and to our cabin crew.
อันไป กรุงเทพครับพอดีมีงาน
อ๋อ
We wish you have a pleasant flight.
อ๋อไป กรุงเทพด้วยกัน
Thank you for flying with Thai
แม่นไฟดีบ่
บอกของแอร์เชีย
Lion Air.
อ๋อเอเชีย
บ่ายโมง
เอาบ่ายโมง มาครับ
ไปอ่านอยู่กรุงเทพ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าให้แสงเขายิ่งเขาพูดแล้วเขายิ่งได้แสง แสงต่ำๆแสงโง่ๆแสงปัญญาอ่อน อย่าได้แสงแบบงงๆแล้วมานั่งไลฟ์สดด่าเราอันนั้นอันนี้เราเป็นบ้าที่ เอาตัวเองให้เราก่อนหนูทุกวันนี้หนูหนีตายมาจากสวีเดนนะ จบ มาสิเบาๆแล้วนะ มาสิเบาๆแล้วนะ โอ๊ย บอกมันสุดบอกบสวงเดี๋ยวไปเจอกันพี่น้องไปเจอกันที่สนามบินไปเจอกันอยุอ่อนกรุงเทพอีกคนที่เบ้าอีกอยู่ คนที่ใช้อีกอยู่ คนคนนี้ ป้าดที่ทัว บ่หูจักพรบคอมพิวเตอร์แล้วบอก ออกชื่อออกเสียงหมูจักแล้ว แถมใส่ลายป้ายสีเราอีกนะพี่น้อง โอเคได้ไหมเรื่องข่อยสิเอ้ากระเป๋าเงินบอยใส่ปะนี่นี่ดิ ขออนุญาตลงเลยสดกับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหลไม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองหอดกรุงเทพก่อน
เป็นจั่งใดจ้า ได้พากันฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าแล้วเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบาดทีนี้ เป็นที่แน่นอนแล้วเนาะพี่น้องว่า คนนั้นน่ะ คนเมียฝรั่งสวีเดนที่กล่าวถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เจอแน่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ปล่อยผ่านว่าซั่น เลาบอกว่า อันนี้ก็คือที่แน่ๆล่ะ เจอแล้วจ้ะ ถูกฟ้องแน่นอน ยกเว้นว่าเลาสิติดต่อเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านเนาะ อันนี้เราก็ติดตามต่อไปว่าสิติดต่อเข้ามาขอโทษขอโพยให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นเลาใจเย็นใจดีใจอ่อนบ่ ก็แค่นั้นล่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจั่งซี้ก็คือ ณ ปัจจุบันนี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะฟ้องแท้แน่นอนจ้ะ เป็นกรณีตัวอย่างแล้วว่า อืม เห็นเลาบอกว่าเลาอั่นบ่ฟ้องดอก จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิได้ใจบ่ ได้ใจเนาะ ก็เลยเว้าไป ก็ที่จริงก็สิขายของหั้นล่ะ เรียก เอฟ ซี เข้าไปหา ต้องเอาประเด็นที่มีกระแสจั่งซี้แหมพี่น้อง เอฟ ซี ค่อยสิเข้าไปฟังไปเบิ่ง พอแต่เข้าไปฟังไปเบิ่งเว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้วแล้วปิดท้ายด้วยขายของ เลาว่า สาวบึงกาฬก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก อันนี้เว้าตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ เลาก็เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านมาก่อนอยู่เดะ เคยคุยกันพร้อมว่าซั้นว่าทางแชตแต่ว่าบ่ได้สนิทกันดอก เอ้าเอ้า รอติดตาม อี พี สอง ผู้ใหญ่บ้านฮอดกรุงเทพเลาสิฟาด